สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกเมื่อวันที่ 16 นะครับ วันนี้ก็หลังจากนั้น 1 วัน 17 ผมก็มา ทบทวนย้อนหลังนะครับ รางวัลที่ 1 เนี่ย 941395 เลขท้าย 2 ตัวยอดฮิตนะครับคือ 43 แล้วก็รางวัลซึ่งมีเพิ่มเติมมาก็มี 4 ชุดเลขหน้า 2 ตัว เลขท้าย 2 ชุดก็เป็น 4 รางวัล 4 ตรงนี้ 4 5 6 รางวัลเลขท้าย ในรางวัลของเลขท้าย 2 ตัวเนี่ย นะครับบนหรือล่างเนี่ยก็ จะเป็นเลขอยู่ประมาณ 4 หลักใช่ไหมครับก็คือ 1 หลัก 2 หลัก 3 หลัก 4 หลัก หรือ 3 ตัวตรงนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วคนก็ไปคาดหวังที่2ตัวล่าง 2 ตัวบนจะมานำกลับกันไป นะครับก็มีเลขซึ่งจะต้องเก็งและคาดหวังอยู่ที่ประมาณ 4 ตัว ในหน่วยเลข 10 หลัก นะครับบางทีมาเบิ้ลก็จะเหลือ 3 นะครับก็จะน้อยมากแต่ว่าเลขโดยภาพรวมเนี่ยก็ประมาณ 3 ตัวถึง 4 ตัว ส่วนที่ผมให้เด่นไปเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยก็คือ 3 5 ในหนังสือจะเพิ่มเป็น 4 ตรงนี้เป็นวงเล็บ 4 ไว้ให้นะครับ แล้วก็ในช่วงของวันเนี่ยเด่นวันเห็นไหมฮะ3กับ5เด่นเวลาเป็น 4 กับ 8 ก็เลขก็จะออก เลข 3 เลข 4 เลข 5 เห็นไหมตามซึ่งผมทำไว้ให้เป็นประจำอันนี้เป็นทฤษฎีโหราศาสตร์ไทยนะผมไม่ได้เอาหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยมาจับกันไปชนกันมาอย่างนั้นมัน แล้วแต่ทฤษฎีใครทฤษฎีมันแต่ของผมสามารถใช้โหราศาสตร์ไทยเนี่ยดูได้ตลอดทั้งปีนะฮะไม่ได้มาดูกันงวดต่องวด นะครับแล้วก็ไม่ ได้มีหลักเกณฑ์ในการที่จะต้องไปนั่งจุดธูปนะครับหรือ ไปขอตามศาลเจ้าตามศาลต่างๆอันนั้นเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็ใช้วิชาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยในการ หาตัวเลขเหมือนกับเราที่เราพยากรณ์ดวงคนเนี่ยแหละครับ นะครับเพราะมันเป็นวิชาสถิตินะครับเข้าประเทศไทยมาก็ 2,000 กว่าปีในอินเดียก็ประมาณ 4,000 ปี ซึ่งมันเป็นวิชาซึ่งครูบาอาจารย์เก่าๆก็ทำมาให้เราแล้วแล้วเราก็ใช้พื้นฐานความรู้ตัวเราเองเนี่ย เข้ามา ใช้เทคนิคส่วนตัวหรือ ความรู้แต่ละท่านก็จะไม่เท่ากัน นะครับ แล้วก็พยายามที่จะช่วยบีบนะจากเลข หลักหนึ่งเนี่ยมีเลขทั้งหมดเป็นร้อยตัวเนี่ยเราบีบให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่าบางครั้งให้ไปตัวเดียวท่านแต่ละท่านก็ ไปเอาหลายสำนักเหลือเกิน ก็อันนั้นก็ห้ามไม่ได้นะครับว่าท่านชอบแบบไหนแต่ของผมก็ มีหลักฐานยืนยันนะครับจากหนังสือของปีนี้แล้วก็ปีที่ผ่านมา6566นะครับว่าให้ไปดูย้อนหลังกันว่าผมทำเข้ากี่งวด นะครับ ลองเข้าไปดูกันนะครับแล้วก็ท่านที่เคยสั่งซื้อผ่านไลน์นี่มานะครับก็คือที่ให้ไว้ในหนังสือ345แต่ในเว็บก็จะเป็น345แล้วก็วงเล็บ4ไว้ให้ก็เลข345ก็ออกหมดนะครับการจับคู่ก็แล้วแต่ว่าจะจับคู่แบบไหนนะครับส่วน5995เห็นไหมฮะที่ผมเคยบอกว่าให้คุณไปกลับเลขกันเอง ก็คือหมายถึงชุด5นะชุด5ผมให้มาแค่2ตัวตรงนี้คุณก็ไปเลือกเล่นกันเองเอาเล่นตรงไหนทำดอกจันไม่ให้ที่ตรงนี้เห็นไหม5995ก็ออก95ข้างบน หรือ59ไปกลับกันเอง นะครับ3 4บางคนก็ไปรวบเลขกันเองเป็นจับคู่3คู่4คู่3คู่5ก็แล้วแต่หวยอั้นมาที่เลขไหน35ก็แล้วแต่เจ้านะครับบางเจ้าก็จะกินอย่างเดียวก็อั้นแหลกลานเลยนะครับก็จะโดนกันไปแถวก็ อันนี้ก็ ท่านที่ชอบก็ลองเข้าไปซื้อหา นะครับในกระเป๋าตังค์ในเป๋าตังค์เติมเงินเข้าไปราคาก็80 บาท นะครับท่านก็จะได้เลขตามที่ท่านชอบแล้ว หากใครเข้ามาดูของผมก่อนก็ลองไปซื้อหากันดูนะครับส่วนสลากกินแบ่งหรือตัวเลขซึ่งมาช่องทางอื่นนะฮะที่ นำหวยเลขเดี่ยวๆไปวิ่งกันแล้วแต่นะครับโอเคก็มีหลายคนหลายท่านก็จะ ชอบเลขเดี่ยวๆก็เอา3 4 5เนี่ยไปวิ่งกันแล้วก็มาจับคู่กันผมก็จับคู่ไว้ให้นะครับ ก็แล้วแต่ก็ขอให้ท่านติดตามเนี่ยโชคดีเดี๋ยวมาดู หวยของงวดวันที่1มีนาก็คือวันศุกร์เช่นเดิมนะครับถ้าเป็นวันศุกร์เด่นวันก็ยังเป็น35เด่นเวลาเป็น48เหมือนเดิมนะครับวันที่1มีนาเดี๋ยวมา ลองมาพยากรณ์ร่วมกันนะครับ ทีนี้ก็มาพยากรณ์กันต่อนะครับใน งวดของวันที่1มีนา นะครับเป็นวันศุกร์ นะครับ ก็ตัวเลขหรือความโดดเด่นของวันเนี่ยหรือตำแหน่งดาวเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยได้ตำแหน่งประนะครับดาว อังคารยังคงเป็นอุดอยู่เช่นเดิมนะครับก็ อยู่ในจุดที่แข็งแรงพอตัวเหมือนเดิมนะครับ ดาว5ก็เป็นราชาโชคนะครับแต่เลข ที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งคิดว่าผมจะทำดอกจันไว้ให้ตัวแรกนะครับ ในกลุ่มเลขเช่นดอกจันตัวแรกคือหมายเลข9นะครับ แต่ก็ยังจะไม่ทิ้งหมายเลข ให้เป็นหมายเลข1นะครับหมายเลข1ก็ยังเป็นเลขอยู่ในกลุ่มซึ่งน่าสนใจอยู่นะครับ แล้วก็ยังคงให้ หมายเลข3เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะในการที่จะนำเลข3ชุดนี้ นำมาหาซื้อ ในสลากกินแบ่งนะครับ ลองดูกันนะครับหรือจะเป็น4อีกตัวก็ได้นะผมจะวงเล็บหมายเลข4ไว้ให้นะครับหมายเลข4สามารถนำได้เพราะว่าในรางวัลล่างบนเนี่ยมันก็มีทั้งหมดเลข4หน่วยอยู่แล้ว4หลัก แล้วเราจะคัดเลขออกมาให้ นะครับ ในกลุ่มของ หมายเลข9หรืออะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวจะตัดออกมาให้นะครับเช่น กลุ่มแรกเนี่ยผมจะให้เป็นหมายเลข0ก่อนนะครับให้เป็น03นะครับ แล้วก็09อันนี้ก็ท่านก็ไป กลับกันเองนะครับอันนี้ชุดแรกนะครับในส่วนเลขชุดที่2เนี่ยนะฮะในส่วนของกลุ่ม ของหมายเลข3นะครับผมก็จะให้เป็น36แล้วก็39นะครับ36 39แค่นั้นเอง ก็ไปกลับเลขกันเอง นะครับกลุ่มที่2ในกลุ่มของหมายเลข6นะครับผมก็จะให้เป็น หมายเลข6ก็ให้เป็น6996ไปนะครับ ให้ไปตัวเดียวพอ นะครับ ในหมวดของ8ก็เหมือนกันนะครับผมให้แค่8998พอนะครับมีแค่นี้ มีแค่เลขเดียวนะครับ แต่ความโดดเด่นก็คือยังไม่ทิ้ง3ทิ้ง9เห็นไหมนะฮะผมก็ยังให้เป็นแบบนั้นอยู่ ในหมวดหมายเลข1เนี่ยนะครับเลขที่น่าสนใจเนี่ยก็คงจะต้องเป็นเลขหมายเลข14นะครับ แล้วก็15ท่านก็ไป กลับกันเองนะครับอันนี้ผมตัดมาทั้งหมดแล้วนะฮะทุกมุมดาวละ ส่วนหมวดที่4หมายเลข4เนี่ย หมายเลข4ก็ จะมีแค่2ตัวเหมือนกันนะครับผมให้ดอกจันหมายเลขนี้ไว้นะครับ24นะครับแล้วก็42แล้วก็ในหมวดของ2442ก็จะเป็น ทิ้งท้ายไว้ก็คือเป็น25นะครับ2552ท่านก็ไป ลองดูเพราะเห็นว่า5มันเป็นราชาโชคนะครับก็เลยตัดออกมาอย่างนี้ดีกว่านะครับ24 25อะไรแบบนี้นะครับ ให้เป็นหมวดแบ่งหมวดไว้นะครับโอเค ในเกณฑ์ของ คู่ หมายเลขอื่นเนี่ยนะครับก็จะเป็น ของหมายเลข7เนี่ย นะครับก็ มันก็ เอาหมายเลข7อีก1ตัวนะครับ7เผื่อมีใครชอบ7ผมจะให้เป็น72นะครับแล้วก็75อันนี้ก็ ไปกลับกันเองเหมือนกันนะครับ ไปกลับกันเองนะครับส่วนเลขหมวดคู่ผสมเนี่ยผมจะให้เป็น49แล้วก็94เผื่อมีใครชอบนะ อันนี้นะครับก็ยังคงไม่ทิ้ง9อยู่เนี่ยเห็นไหมฮะ49 94ตรงนี้นะฮะดู ตัวเลขทั้งหมดเลยเห็นไหมครับตัดออกมาหมดแล้วของงวดเนี่ยนะครับเลขที่น่าสนใจนะครับที่จะ ผมให้ความสำคัญก็คือหมวด9หมวด3แล้วก็1 1ก็ได้นะครับ ส่วน1เนี่ยถ้าท่านชอบท่านก็ไปซื้อหากันที่1514แล้วก็เอาไปกลับกันเองนะครับ หรือเกณฑ์19ก็มีสิทธิ์มานะ ลองอีกตัวหนึ่งนะครับหรือว่าผมให้แค่2ตัวพอ นะครับลองดูว่า ดาว ทั้งเซตเนี่ยเซต0เนี่ยมีอยู่แค่นี้นะครับก็ ส่วนหมวดที่ให้ความสำคัญคือ9 3นี่ตรงนี้นะครับก็ลองดูว่าท่านไหนชอบนะครับตัวเซอร์ไพรส์ก็อาจจะเป็นคู่2 4นะครับ ก็ตำแหน่งดาวตามนี้เลยนะ5เป็นราชาโชคนะครับ3เป็น ตรงนี้นะครับ3เป็นมหาอุดนะครับ2อยู่ในเรือนของอะไรฮะ อยู่ในเรือนตุลนะครับ2อยู่ในเรือน ตุลก็อยู่ในเรือน6นะครับ6ก็ถ้าจะชอบก็มาชอบที่3 6ก็ได้ นะครับถ้า2อยู่ในเรือนตุลอย่างนี้ก็มาลองดูนะครับ ให้เป็นตรงนี้ไป3 6ก็ ดูไว้เป็นแนวทาง นะครับก็ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ นะครับว่าสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับลองดูกันไว้ อันนี้ดูกันเต็มๆนะครับ ท่านที่ชอบดูช่วงท้ายแต่ว่า ผมตัดมาให้เท่านี้นะครับเลขทั้งหมดละ แต่ความโดดเด่นให้เลข3ตัวตรงนี้นะครับตรงเซตตรงนี้นะครับ เด่นวันตามนี้35เด่นเวลาก็จะเป็น เวลาก็จะเป็น48นะครับเป็นหมายเลข48เด่นวันเด่นเวลาอันนี้ของวันศุกร์นะครับของวันศุกร์ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองดูไว้เป็นแนวทางชอบก็แบ่งกันแชร์ไปแล้วก็ช่วยกันกดไลค์นะครับเพื่อให้โปรแกรมทำระบบ นะครับมีส่วนร่วมให้อัลกอริทึมเนี่ย มันทำงาน นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับวันที่1มีนาวันศุกร์ก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตามเนี่ย โชคดีนะครับท่านที่สั่งซื้อหนังสือก็ ตาม ไลน์เลยนะฮะ ไลน์เดิมเลยนะครับก็คือ ID ไลน์ นะครับก็ 8782465 นะครับ add ID Line ไว้นะครับ ถ้าต้องการสั่งหนังสือก็เล่มหนึ่งก็วันละ 1 บาทนะครับ ส่งทั่วประเทศ EMS นะครับ 50 บาท เล่มละ 365 นะครับ 365 บาทก็เฉลี่ยวันละบาทก็ 24 งวดเลยนะครับ ก็ขอบคุณท่านที่สั่งซื้อเข้ามานะครับ ก็ขอให้โชคดี นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับสำหรับงวดวันที่ 1 มีนาวันศุกร์นี้